มื้อนี้ครับเมนูพิเศษของผม ถือว่าเป็นคอยำเลยนะครับ สำหรับทิดบ๊อบบี้ มือปี่ทมิฬ อยากกินครับ ไปต่างจังหวัด 2 มื้อ กลับสู่ภูมิลำเนา บ้านฝังใส่แห่ บ้านแพใส่ดือ หม่องพือผ้าอ้อม หม่องต้อมผ้าอุจจาระ ก็เลยอยากกินยำ ซื้อยำมาม่ามาจากตลาดโต้รุ่งในเมืองร้อยเอ็ดครับ ชุดละ 50 บาท ซื้อมาสองชุด นี่แหละพี่น้อง ตามภาษาคนบ่มีเงินครับ แต่บัดนั้นก็ยังมีคนทักมายืมเงินผมดูอยู่ นี่ล่ะ ผมบ่มีเงินเด้อครับ นี่ซื้อยำชุดละ 50 บาทนึงนี่นะครับ มาครับพี่น้องครับ ยำมาม่าครับ นี่แหละครับ ทิดบ๊อบบี้คอยำโดยตรง ยำมาม่า ยำหมูยอ ยำวุ้นเส้น กินได้เบิด ยำปลาแซลมอนก็กินได้ แต่ว่ายำปูม้านี่ต้องขอตัว ผมว่ามันบ่มีหม่องกินครับ มีแต่กั้ง ยำมาม่าครับผม มาเด้อครับเด้อ คอยำครับ เอิ้นเบิดทุกคนนั่นแหละครับผม ซื้อมาแต่อยู่ในตลาดโต้รุ่งร้อยเอ็ด แซ่บอยู่ครับ ผัวเมียขาย ชุดละ 50 บาทพะนะ แซ่บของเขาเจ้าอยู่ครับ กินบักเขือเทศนำ <coughs> บักเขือเทศ บักเขือเทศ กินนำจักหน่อย ไปต่างจังหวัด 2 มื้อครับ วันศุกร์กับวันเสาร์ที่ผ่านมา <coughs> มื้อแรกไปมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คณะครูบาอาจารย์เพิ่นก็ต้อนรับดีดีครับ สมกับเป็นแหล่งผลิตคุณครูเนาะ แหล่งสถานศึกษาที่ผลิตแม่พิมพ์ของชาติ ต้อนรับดีครับ นักศึกษาก็เว้าดี ราชภัฏอุดร มื้อที่สองก็อยู่ที่ชิดชลคาเฟ่ครับ ขอบคุณคุณพ่อครับ พันตำรวจเอกวีรพงษ์ คำทรินะครับ ผู้บริหารชิดชลคาเฟ่ แล้วก็ผู้จัดการนะครับ แล้วก็พ่อเล็กกันทละนะครับ แซ่บครับ ยำมาม่านี่กำลังไข่ๆ
เขาให้กินด้วยไหม
ยำมาม่า
ไม่ให้กินหนูกินด้วยเลยเหรอลูก หนูนั่งเฝ้าเขาเลย เขาก็ไม่ให้หนูกินด้วยเลยค่ะ ไม่สงสารหนูเลย
คำเลย หมุนคำนี้มานะ คำนี้ คำนี้ คำนี้
แม่มันกินเยอะอย่างเงี้ย ยังดีหลาย รวมที่หัวมัน
แซ่บ คิดพ้อตอนไปกินข้าวบ้าน <coughs> พี่วันนิมิตอยู่ขอนแก่น อยู่บ้านโกธา ทีมงานเพิ่นก็ยำสู่กิน มื้อนั้นอาหารหลายอย่างครับ เทิงปลาหมึก เทิงยำ เทิงเมนูยาปากบ่ ซอยจุ๊ แต่ว่าผมคือก็ลุยยำนี่แหละครับ แนวถนัดเนาะ แซ่บ มื้อนั้นครับ กินบักหลายเลย
หนาวตัวนี้บ่มีว่าที่27สิหนาวอยู่เนี่ย
สองชุดกินผู้เดียวเลยครับ ได้หลายเดะครับ ชุดละ50 บาท มันเผ็ด อือ อ้าว แซ่บ หมาก็เฝ้าเด้ ลูกสาวว่ายังบ่ได้ลงเผ็ด มันเผ็ด มันเผ็ดก็บ่ได้ดอก บอกกับหมา <laughs> แซ่บครับพี่น้อง ยำมาม่าครับ แซ่บครับ